ทำข้าวกล่องไปให้หวานใจที่ทำงานกันค่ะ ตอนอยู่หอคือน้องชอบใช้ข้าวสารถุงเล็กแบบนี้มากแต่หมดเร็วเกินเป็นสปอนเซอร์ให้งบมาสั่งข้าวสาร
ค่ะ แม่ก็เลยเป็น
5 ถุงใหญ่ๆเก็บไว้กินทั้งหอทั้งปีไปเลยเงินมาน้องก็ไม่รอช้าเลยนะคะ
ได้
ต้องช็อปแบบคุ้มที่สุดเพราะว่าน้องเนี่ยประหยัดมาเข้า ALL Online บนแอปเซเว่นเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยมีโปรข้าวสารราคาดีให้เลือกแบบครบทุกแบรนด์เลยอะเยอะกว่าที่ร้านอีกทุกคนยังมีคูปองส่วนลดเพิ่มให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังส่งฟรีถึงหน้าบ้านมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่มีให้เลือกครบแบบสั่งง่ายแค่ปลายนิ้วจริงได้ว่าเหมือนมีซูเปอร์อยู่ใกล้บ้านเลยน้องรอ
มาก คือมี แถม เรียก เนี่ย
2-3 วันเขาก็มาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็คือน้องได้ข้าวสารมา
ตอน
5 ถุงใหญ่ๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องจะทำเป็นเมนูกุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งไปให้หวานใจ
หลัง
จากนั้นน้องก็จะเอากุ้งที่แกะเปลือกเตรียมไว้แล้วลงไปผัดนะคะแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้เลยตอนต่อไปก็ปรุงรสได้เลยค่ะสูตรของน้องก็คือใส่ทุกอย่างอย่างละ1น้ำตาล1น้ำตาล1แล้วก็น้ำมันหอย1
ขั้น วันนี้
ได้กล่องข้าวมาใหม่ด้วยทุกคนก็มาจัดกล่องข้าวแบบนี้ให้หวานใจนะคะนี้ได้ข้าวสารมาจาก
วัน
ALL Online บนแอปเซเว่นคุ้มกว่าที่ร้านเยอะมากแล้วก็มีสินค้าให้เลือกครบทุกแบรนด์ยังมีคูปองลดเพิ่มให้อีกตอบโจทย์สายอยู่หออย่างน้องมากๆเหมือนมีซูเปอร์อยู่ใกล้ๆหอเลยหน้าน้องจะสั่งอะไรอีกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน
แถม รอบ